เรามาดูโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการคำนวณผลลัพธ์ของการนำความร้อนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีการกำหนดจำนวน node นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า node แล้วก็ จำนวน element นะครับ สิบหก element จะเห็นว่าโครงสร้างก็จะเหมือนเดิมนะครับ ช่วงแรกนี่จะเป็นการกำหนดพวก Input พวกเตรียมเมทริกต่างๆ ตรงนี้เตรียมเมทริก K ผมใช้เตรียมแบบอันใหญ่นะครับ อันใหญ่ก็คือเราจะ เราจะแบ่งเป็น สี่ โซนแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่ค่าเนี่ยก็จะใส่ทีละโซนทีละโซนนะครับ อันนี้พอจะจำได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการเตรียมเวกเตอร์ของผลเฉลยนะครับ อันนี้คือของอุณหภูมินะครับ ของอุณหภูมิ แล้วก็มีของ เอ่อ heat heat transfer rate นะครับ heat rate อ่ะผมเขียนเป็น heat rate ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นค่า K ของ ของ element นะครับ อันนี้จะเป็นสี่คูณสี่แค่นั้นเอง แล้วก็พวกเวกเตอร์ของ element เนี่ยนะครับ มี Q เล็ก Q ใหญ่ element นะครับ Q เล็กนี่ก็จะเป็นการก่อกำเนิดความร้อนแบบจุด ส่วนไอตัว Q ตัวใหญ่เป็นการถ่ายโอนความร้อนที่อะไรครับ ที่ node ที่อยู่ที่ขอบนะครับ boundary node แล้วก็ใช้จำนวนรอบของไอตัว conjugate gradient เนี่ยที่แล้วแล้วมาเนี่ยตัวอย่างเรามีจำนวน node ไม่เยอะ เราก็ใช้แค่ ร้อย แต่ว่าหลังๆ พอมันเยอะเนี่ยเดี๋ยว ร้อย มันคำนวณไม่พอนะครับ ก็ผมก็เซตไว้ หนึ่งแสนเลยนะครับ หนึ่งแสนนี่ก็น่าจะคำนวณได้สักเป็นพันเป็นหมื่นสมการประมาณ หมื่นเนี่ยสบายๆ ถัดมาก็จะเห็นว่าโครงสร้างก็จะเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพอเป็น สอง มิติเราจะต้องอ่านค่า x ค่า y นะครับ ก็คือค่าพิกัด นะครับ แล้วก็มี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ก็อยู่ใน format นี้นะครับ ซี หนึ่ง คูณกับ T บวกกับ ซี สอง คูณกับ Q dot เท่ากับ ซี สาม นะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น heat generation นะครับ เป็น heat generation ซึ่งเราจะต้องรู้ค่าที่ node เพื่อเอาไปแทนค่าในสูตรไอ้ที่มันเป็น หนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนสิบแปด หนึ่งส่วนสามสิบหก หนึ่งส่วนสิบแปดเนี่ยครับที่มันไขว้กันไปไขว้กันมาแบบนี้นะครับ เราจะต้องรู้ค่าที่ที่ node แต่ว่าไอ้ตัว S เนี่ยความหมายมันเป็นเชิงปริมาตรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราเรารู้ค่าที่ node เพื่อเอามาแทนค่าในสูตรนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลของ element นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ทั้งหมด เอ็น หนึ่ง ถึง เอ็น สี่ นะครับ เอ็น หนึ่ง ถึง เอ็น สี่ เนี่ย ตำแหน่งของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ทวนเข็มนาฬิกา เราก็จะต้องใส่ตัวเลขให้มันเรียงตามลำดับแบบนี้ ที่เหลือก็มีอะไรครับ T ก็คือความหนานะครับ ความหนา ค่า K ก็สภาพนำความร้อน แล้วก็ตรงนี้ก็ source factor เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ element นั้นเนี่ยมี มีการก่อกำเนิดความร้อนในเชิงปริมาตรหรือเปล่า เป็นเหมือน switch on off นะครับ ก็ใส่ศูนย์กับหนึ่งแค่นั้นเอง อ่าตรงนี้ก็จะเห็นการคำนวณค่า k ของ element นะครับ ค่า k ของ element เห็นไหมครับ ก็จะมีการคำนวณพื้นที่ คำนวณพื้นที่นี่ง่ายๆเลย ผมเอานี่นะครับ ผมเอา x เบอร์สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้ง ผมเอา x เบอร์สองลบ x เบอร์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ออกมาเป็นค่า a เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยบรรทัดเนี้ยได้ค่า a ก็เอา x สองตั้งลบ x หนึ่งในขณะที่ค่า b ค่า b ผมเอาเบอร์สี่ตั้งลบด้วยเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ เอาเบอร์สี่ตั้งลบด้วยเบอร์หนึ่งแล้วก็เอา a คูณ b เป็นพื้นที่เป็น a นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ A มันก็ใช้อยู่ในนี้นะครับ พอคำนวณสิ่งต่างๆได้แล้วมันก็อยู่ในนี้นะครับ ไม่ได้ส่งออกไปข้างนอก ไม่มีผลกระทบกับ main program อะไรเลยนะครับ ก็ใช้แล้วทิ้งนะครับ A B อะไรเนี่ย ตัวเล็กนะครับ A ตัวเล็ก B ตัวเล็ก A ตัวใหญ่เนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยผมก็พยายามพิมพ์ให้มันตรงๆกัน แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นใช่ไหมครับ มันจะมี factor ไอ้หนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนสิบแปดเนี่ยนะครับเนี่ยอยู่เนี้ยเนี่ยนะครับ ก็คำนวณไขว้กันไปไขว้กันมาสี่ตัวนะครับ แล้วก็ถัดมาทีนี้ก็จะเป็นการใส่ไอตัวไอตัวเมทริกสัมประสิทธิ์ตรงเนี้ยนะครับสี่โซนนะครับสี่โซนก็จะเห็นว่าไอไอตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยไอชุดเนี้ยนะครับก็คือใส่โซนนี้นะครับ แล้วก็ไอตัว B ตัว B ก็เอาโอเค เดี๋ยวมันตรงนี้ต้องมีต้องมีพวกเวกเตอร์เป็น T T T ไล่มาครึ่งหนึ่งข้างล่างก็เป็น Q ใช่ไหมครับ Q ไล่ลงไปนะครับ แล้วทางขวาเนี่ยจะเหลือแค่จะเหลือแค่เมทริกเดียวเอ้ยเหลือแค่เวกเตอร์เดียวนะครับ ทีนี้ไอตัว B ตรงนี้ก็คืออยู่นี่ครับ ครึ่งบนครึ่งบนนะครับ และไอตัวเลขลบหนึ่งตรงนี้ เลขลบหนึ่งนี้ก็คือนี่ครับโซนนี้ลบหนึ่งลบหนึ่งนี้ไล่ไปนะครับ ถัดมาก็จะมีอะไรครับ มีไอตัวเนี่ย ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ก็ ซี หนึ่ง ไอตัวบรรทัดเนี้ยนะ ซี หนึ่ง เนี่ยก็ใส่ที่นี่ครับ ซี สอง ก็โซนนี้นะครับ แล้วก็ ซี สาม ก็อยู่ที่นี่ครับโซนนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เราก็เติมจนเต็มแล้วนะครับ หลักการเติมก็จะเป็นแบบนี้หมดทุกโปรแกรมเลยนะครับ เหมือนโปรแกรมที่แล้วมาทั้งหมดนะครับ Conjugate gradient อะไรนี่เหมือนเดิมก็ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ แล้วก็ extract solution ก็เหมือนเดิม ถัดมาก็ปริ้นพวกผลเฉลยนะครับ แล้วก็คำนวณ element load vector คำนวณพวก Q พวกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ print out ออกมา ทีนี้เราไปดู input file กันนะครับ input file ก็จะมีอันนี้นะครับเป็นข้อมูลของโหนดนะครับ ข้อมูลของโหนด ข้อมูลของโหนดเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีโหนดที่สำคัญอยู่ก็คือโหนดตรงนี้ที่อยู่ที่ขอบด้านบนนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เนี่ยก็คือขอบด้านบน แล้วก็ค่าที่จะใส่ตรงนี้เนี่ยผมใส่เป็นทศนิยม หก ตำแหน่งนะครับ มันมาจาก sin pi x ค่า x ก็มีเห็นไหมครับเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยเนี่ยใส่เข้าไปก็คำนวณออกมา สิ่งที่จะต้องระวังก็คือมีตรงนี้นะครับ บริเวณไอตัว ซี สาม เนี่ยนะครับของของโหนดที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลของ element ตรงนี้ก็จะเห็นไหมครับว่ามัน element ที่ หนึ่ง ก็มี หนึ่ง สอง เจ็ด หก นะครับอ่ะผมผมเขียนคร่าวๆให้ละกันนะครับ เอาสักแถวหนึ่งละกันว่ามันมันมี node เป็นยังไงก็มันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นึกออกไหมครับตรงเนี้ย เห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ หนึ่ง สอง เจ็ด หก ให้มันเป็น format หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยให้เป็น format นี้ ถัดมาเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น สอง สาม แปด เจ็ด แล้วก็อะไรครับ สาม สี่ เก้า แปด เห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็น format นี้แล้วก็ สี่ ห้า สิบ เก้า นะครับเนี่ยก็จะเรียงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็ความหนา หนึ่ง ค่า k เป็น หนึ่ง source factor ตรงนี้เนื่องจากว่ามันเป็น ศูนย์ ผมก็ใส่เป็น หนึ่ง ไว้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า s มันเท่ากับ ศูนย์ ตลอดอยู่แล้วใส่ source factor เป็น หนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วเราก็รันโปรแกรมออกมาได้ ผมลบไฟล์เดิมทิ้งไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเซฟไว้หมดแล้ว นะครับดับเบิลคลิกออกมาก็จะเห็นว่ามันก็จะมีผลเฉลยออกมาแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็มีไอตัว element solution นี่ไม่ไม่โชว์แล้วกันไปดูรูปดีกว่าครับ นี่ครับรูปนี้ผมเอาค่า x ที่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เอาค่า y ใดๆเนี่ยเอามาพลอตนะครับ ก็จะมีจุดแค่ สาม จุด แล้วก็อีก สอง จุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขขอบมันยังไงมันต้องตรงอยู่แล้วนะครับกับเอ่อกับ analytical solution มันยังไงมันก็ต้องตรง เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขขอบมันตรงอยู่แล้ว ส่วนข้างในนี่ก็จะมีเอ่อมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ อันนี้เราก็พอจะเดาได้ว่าถ้าเราใช้จำนวน element ที่มันมากกว่านี้เนี่ย มันก็จะเป็นยังไงครับ ผลเฉลยมันก็จะเกาะกับเส้นสีแดงๆเนี้ยได้นะครับ มันจะ capture ได้ได้เรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆ error ก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ